ทักษิณเผยวิธีกลับไทยตามเสียงเรียกร้องของประชาชน นครเผยบทสนทนานายใหญ่ ถึงเวลาแล้วชาวบ้านกำลังเรียกร้อง มีสองทาง กลับประเทศได้แน่ ทางเพจ เฟซบุ๊ก Easy Yukon เผยแพร่คลิปรายการทุกประเด็น ในตอนจากคนละขั้วไม่เอาทักษิณสู่รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โดยนายยุคลวิเศษสัง ผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญนายนครมาฉิม รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ร่วมรายการ มีการนำเสนอเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การสนทนาในรายการครั้งนี้ นายนครเปิดเผยถึงการได้พูดคุยกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ต่างประเทศ โดยระบุว่า นายทักษิณอยากจะกลับประเทศไทย ในสภาท่านหมดหวังในสภาทุกอย่าง เป็นไปตามเกมที่ฝ่ายเผด็จการกำหนดไว้ทั้งหมด ในสภาคงไม่มีทางที่จะชนะได้ ท่านใช้คำนี้ มีทางเดียวที่ท่านจะได้กลับบ้าน คือประชาชนเรียกร้องให้ท่านกลับมา และได้รับความเมตตาปราณีจากผู้มีบารมีของประเทศเท่านั้น นายนครกล่าว พิธีกรถามย้อนถึงเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายนครกล่าวว่า ท่านไม่ต้องการให้เกิดกลียุค ไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสีย ไม่ต้องการให้มีการบาดเจ็บล้มตาย แม้แต่ชีวิตเดียว เพราะถือว่าคนไทยทุกคนต่อให้ยากจนข้นแค้นขนาดไหน เพราะท่านเคารพรักประชาชน นายยุคลซักต่อไปว่า โอกาสที่นายทักษิณจะชนะได้ นายนครบอกว่า ถ้าทุกอย่างเป็นไปโดยปกติโดยสุจริต โดยเที่ยงธรรม ท่านยังเชื่อว่า ประชาชนยังให้โอกาสท่านมากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และคสช.แต่ในกฎเกณฑ์รัฐธรรมนูญ ยุทธศาสตร์ชาติ คำสั่งคสช.กฎกติกาที่เอารัดเอาเปรียบ และการโกงมหากาพย์ ใช้อำนาจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
เผยวิธีกลับไทย
ท่านแทบไม่มีความหวังในสภา
ตามเสียงเรียกร้องของประชาชน
ที่จะเอาชนะฝ่ายเผด็จการ
นครเผยบทสนทนานายใหญ่
ในร่างประชาธิปไตยนี้ได้
ถึงเวลาแล้ว ชาวบ้านกำลังเรียกร้อง
เมื่อพิธีกรถามว่า แสดงว่านายทักษิณ
ทาง กลับประเทศได้แน่
จะเล่นนอกสภา นายนครตอบว่า
ทางเพจเฟซบุ๊ก
ท่านไม่ได้บอกว่าจะเล่นนอกสภา
อีซี่ยูคอน
บอกแต่เพียงว่า
แพร่คลิปรายการ
ถ้าประชาชนเรียกร้อง และผู้มีบารมีของประเทศให้โอกาสท่าน
ในตอน จากคนละขั้วไม่เอาทักษิณ
ได้กลับประเทศไทย
สู่รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
เพื่อได้มาร่วมฟื้นฟูพัฒนาประเทศ
โดยนายนครวิเศษสัง
ท่านก็พร้อมเสียสละทุกอย่าง
ผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญนายนครมาฉิม
เพื่อให้บ้านเมืองของเรา
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ข้ามพ้นวิกฤต
ร่วมรายการ
ข้ามพ้นความขัดแย้งเสียที
มีการนำเสนอเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ข้ามพ้นจากยุคมืด และหลุมดำที่ประเทศไทยเป็นอยู่
การสนทนาในรายการครั้ง
ถามกรณีที่คนอื่น
นายนครเปิดเผยถึงการได้พูดคุยกับนายทักษิณชินวัตร
บอกว่าให้กลับมาติดคุก แป๊บเดียวก็ออก
อดีตนายกรัฐมนตรี
นายนครกล่าวว่า
ที่ต่างประเทศ
ตนไม่ได้ถามเรื่องนี้
โดยระบุว่า นายทักษิณ
พิธีกรถามว่า
อยากจะกลับประเทศไทย
ทำไมเราไม่ถาม
ในสภาท่านหมดหวังในสภาทุกอย่าง
นักการเมืองติดคุกไปหมด
เป็นไปตามที่เผด็จการกำหนดไว้ทั้งหมด
มีแต่นายทักษิณไม่ติด นายนครตอบว่า
ในสภา
ได้คุยประเด็นนี้
คงไม่มีทางที่จะชนะได้
แต่ท่านใช้วลีตอบแทน
ท่านใช้คำนี้
เป็นวลีของปราชญ์ชาวฝรั่งเศส
มีทางเดียว
มองเตสกีเออร์
ที่ท่านจะได้กลับบ้าน
ว่าความเลวร้ายที่สุด
ประชาชนเรียกร้องให้ท่านกลับมา
ก็คือการใช้กฎหมายทำลายล้างกัน
และได้รับความเมตตาปราณี
ท่านเจ็บปวด
ผู้มีบารมีของประเทศเท่านั้น
ถามอีกว่า คุณทักษิณ
นายนครกล่าว
นึกถึงนายบุญส่ง เตริยาภิรมย์
พิธีกรถามย้อนถึงเหตุการณ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
จำเลยคดีทุจริตจีทูจีข้าวที่ถูกจำคุกบ้างหรือไม่
นายนครกล่าวว่า
นายนครกล่าวว่า
ท่านไม่ต้องการให้เกิดกลียุค
ท่านเห็นใจทุกคน
ไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสีย
สงสารทุกคน แต่ว่าตอนนี้
ไม่ต้องการให้มีการบาดเจ็บล้มตาย
แม้แต่ท่านเองก็ลำบาก เพราะระบอบเผด็จการ
แม้แต่ชีวิตเดียว
เข้ายึดถือธงอยู่สามแนว
เพราะถือว่า คนไทยทุกคน
ใครที่มีเงิน
ต่อให้ยากจนข้นแค้นขนาดไหน
ใครที่มีอำนาจรัฐ ใครที่มีมวลชน
เพราะท่านเขาคนรักประชาชน
ถ้าใครคนใดมีสามองค์ประกอบอยู่ในตัวคนเดียว
นายนครซักต่อไปว่า โอกาสที่นายทักษิณจะชนะได้
บุคคลนั้นหรือตระกูลนั้น
นายนครบอกว่า
จะต้องถูกจำกัดออกไปจากเวทีการเมือง
ถ้าทุกอย่างเป็นไปโดยปกติโดยสุจริต
พิธีกรได้ถามว่า
โดยเที่ยงธรรม
ในสายตาของนายนคร
ท่านยังเชื่อว่า
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่นานไหม
ประชาชนยังให้โอกาสท่านมากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายนครกล่าวว่า
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อยู่นานอย่างน้อยแปดถึงยี่สิบ ปีแน่นอน
และคสช.
ไม่อย่างนั้น
ได้มีกฎเกณฑ์
จะร่างแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมาทำไม
ยุทธศาสตร์ชาติ คำสั่งคสช.
ต่อให้พลเอกประยุทธ์ตายพรุ่งนี้
กฎเผด็จการที่เอารัดเอาเปรียบ
เขาก็หาคนอื่นมาแทนเพราะระบอบของเขา
และการโกงมหากาพย์ ใช้อำนาจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
ยังคงอยู่ สมมุติพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ตาย
ท่านแทบไม่มีความหวังในสภา
วันมะรืนเขาอาจแต่งตั้งพลเอกประวิตรแทน
ที่จะเอาชนะฝ่ายเผด็จการ ในร่างประชาธิปไตยนี้ได้
ส่วนถามว่าเหนื่อยไหม ผมถือว่าเป็นภารกิจของทุกคน
เมื่อพิธีกรถามว่า
ที่มีหัวใจฝ่ายประชาธิปไตย
แสดงว่านายทักษิณ จะเล่นนอกสภา
และมีหัวใจที่ไม่สยบยอมต่อเผด็จการ
นายนครตอบว่า ท่านไม่ได้บอกว่าจะเล่นนอกสภา บอกแต่เพียงว่าถ้าประชาชนเรียกร้อง และผู้มีบารมีของประเทศให้โอกาสท่าน ได้กลับประเทศไทย เพื่อได้มาร่วมฟื้นฟูพัฒนาประเทศ